โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อ่ะหนูลงมาก่อนหนูลงมาก่อน
พร้อม อ่ะ ได้เช่าก็ได้
อ๋อขับรถพังนี่นะหมอก็ต้องช่วยเหลือเพราะหมอเป็นคนขับรถพัง
<laughs>
อ่ะ ไม่เปลี่ยนสีรถมาเหรอ
ค่ะหนูมาแบกสีรถมา คนในแก๊งบอกให้เปลี่ยน
อืม
อ้า
ถ้ามันจะไม่ตรง
ว่าไม่โทรมา
มานะคะสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคุณหมอ
เราจะซ้อมนะคะ ครับสู้ๆนะคะ
ตั้งใจทำงานนะ
โอเคครับ
อ้ากลับมาก่อน สวัสดีนะ
คิดถึงจังเลย
อ้าฮาลินดีเหรอ
คิดถึงมีจังเลย
แบบคิดถึงเหมือนตานะ
มีข้าวกินหรือยัง
ไม่ค่อยเจอ เลย ยังไม่มีแต่ไม่เป็นไร หนูไปทำมาเลย
คิดถึงมีจังเล ย
หนูไปช่วยทำงานเลย
นี่เหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อย สบายมั่ว
สู้ๆนะมี
นะ ช่วยๆเหมือนกันนะ
เดี๋ยวหนูจะคอยดูป๋าให้ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางเลย
โอ้โห
แต่ถ้าป๋าออกนอกลู่นอกทางหนูจะกระทืบป๋าให้
ไม่ออกนอกลู่นอกทางแต่ออกนอกไปเลย
ออกนอกลู่ไปเลย มีไปไหนมา มีไปไหนกับป๊ามา
ไปดูไปดูบ้านนะบ้านแตง
นึกว่านึกว่าซื้อนึกว่าจะซื้อบ้านกับป๊า
ฮะซื้อไม่ได้ไม่มีตังขนาดที่จะซื้อบ้านดู
ว่าอยู่กับป๊าอะไรเงี้ย
มันแพง แล้วหนูกินอะไรยัง
กินแล้ว
โอเคนะ
อะไรมี มีตั้งใจทำงานนะ
นะ น่าจะไม่ทำแล้วน่าจะต้องไปซ้อม
ตั้งใจซ้อมนะมี ชู้ชู้
ครับห้นูก็เหมือนกันสู้ๆ
ชู้ชู ว่าแบบว่า ป๊าคิดถึงมากเลย ป๊าคิดถึงเลย
พี่โม ไม่เห็นเขาจะบอกเลยว่าเขาคิดถึง
เขาไม่บอกแต่เขาแบบว่า แบบว่าพร่ำเพ้อตลอดเวลาเลยเวลาไปเคสอุ้มเงี้ย
จริงเหรอ
เวลาไปไล่เคสเงี้ย
พร่ำเพ้อเลยเหรอ
ใช่ใช่แบบว่าแบบว่าคิดถึงตลอดเวลาเลย ว่าถ้าไปอยู่ด้วยแบบว่าได้ตลอดเวลาก็คงก็คงไปแล้ว
<laughs> ไม่เสียงอะไรอ๋อ
หนูไปทำงานก่อนนะ
นะบ๊ายบายตั้งใจทำงานนะ
มีตั้งใจซ้อมด้วยนะ
นะ
ป๊าป๊าคิดถึงและป๊าป๊าเป็นห่วงมาก
คิดถึงเหมือนกัน
หนูก็เหมือนกัน ชู้ๆบ๊ายบาย
ฝากบอกด้วยว่าคิดถึงเหมือนกันอ่ะ
ได้ครับ หนูจะบอกให้นะ
คิดถึงเหมือนกันนะ
คิดถึงครับ
หรือเปล่า
เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง
เราได้ดีนะคะ
น้ำ
เนี่ยมีเวลาป้าเขินเขาจะทำร้ายร่างกายลูก
โอ้ ยา
ด้วยไม่อาย นี่ช่วยด้วย
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
มี
ไม่ได้ทำลายร่างกาย นวดเฉย
ก็ดินดินบอกอ่ะ
ๆไม่ไม่ได้ทำลายค่ะไม่ทำลาย
ไม่ป้าคิดถึงมีก็บอกก็บอกมีไป
<laughs>
เนี่ยคิดถึงมีก็บอกเขาไป บอกมีไปสิ คิดถึง
คิดถึงไงก็คิดถึงก็คิดถึงนั่นแหละ
น้ำคิดถึงเหมือนกันน้ำคิดถึงเหมือนกัน
ไม่เห็นป้าต้องวิ่งหนีเลยก็บอกกันตรงนี้ก็ได้นี่ จะวิ่งหนีไปไหน
ใช่จะวิ่งหนีไปไหน
ไม่ได้วิ่งหน
เมื่อกี้ต้องวิ่งหนีไม่ยอมให้ก่อย
ี
ป้าจะวิ่งหนีทำไมป้าเขินอะไร นี่คนกันเองทั้งนั้น ครอบครัวเนี่ยเห็นเปล่า
เราเราเราต้องไปเคสอุ้มเราไงมันต้องไปเคสในเคส
ไหนคุณตำรวจยังไม่มาป้าป้าอย่ามา
ใน คุณตำรวจว่าไม่ครับหลังโรงพยาบาลครับ
อยู่ดีๆป้าก็ขยันเลยเนาะ แหวก
หนูต้องตั้งใจซ้อมนะคะเอาให้
เนี่ย
น้ำ
ชนะเลย
โอเคนะ
เนี่ยป้ากอดมีหน่อย
โอเคครับ
<laughs>
กอดมีหน่อย กำลังใจมีหน่อยเร็วเละ
จะตาน้ำ
เจอกันครับผมเลยดีนะคะ
น้ำ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายมี
บายบายน้ำหนูดูแลตัวเองด้วย <laughs> หมอเขาจะเฉยอะไรขนาดนั้นวะเนาะ จะไม่ชินดีหรอ